สวัสดีครับ นี่ก็มาติดตั้งไฟเดย์ไลท์ประตูด้านข้าง Honda Freed นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ได้ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเรา จะกด ล็อกประตูจากรีโมทนะครับ ไฟมันก็จะขึ้นนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ล็อกประตูนะครับ เห็นไหมครับ ไฟเดย์ไลท์ข้างประตูก็จะขึ้นนะครับ ถ้าปลดล็อกมันก็จะขึ้นนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราเปิด ไฟหน้ามันก็จะเป็นสีขาวนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นสีขาวนะครับ ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยว มันก็จะเปลี่ยนเป็นสี เหลืองนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ปิดนะครับ โอเคครับ ล็อกประตูนะครับ ล็อกประตูนะครับ ล็อกประตู เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นนะครับ ไฟก็จะวิ่งนะครับ ปลดล็อกนะครับ โอเคครับผม ขอจบรีวิวนะครับ ขอบพระคุณครับ